เวลาเราก้าวข้ามอะไรอ่ะมันแสดงว่าเราให้อภัยตัวเองได้แล้ว มันเป็นการชดใช้หนี้ของการกระทำจากความกลัวของเรา แล้วมันเปิดโอกาสให้เราอ่ะให้อภัยและไม่ตัดสินในข้อผิดพลาดของตัวเอง แต่เราจะ react ต่อความกลัวแตกต่างจากเดิม เห็นไหมบางคนพอกลัวปุ๊บเขาจะมีวิธีการกำจัด คือกำจัดทุกอย่างที่ทำให้เขากลัว นั่นเพราะว่าคุณยังไม่ได้ให้อภัยตัวเอง คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่แก้รูปแบบของวิธีการคิดของคุณ ข้อสรุปมันก็จะออกมาว่าใครก็แล้วแต่สิ่งไหนในโลกก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตฉัน วิธีหลุดพ้นจากความกลัวได้ ฉันจะต้องกำจัดสิ่งนั้นออกไปจากชีวิต มันคือคู่แข่ง มันคือภัย มันคืออันตราย เห็นไหมนั่นคือการทบทวนตัวเอง